สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ทางร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรารีวิวปิดการขายหนึ่งรายการนะคะสำหรับวันนี้เป็นโครงรถไถนาเดินตามสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางเสื้อ เอฟ ซี ดี นะคะ อันนี้แปลงลูกกลิ้งขึ้นสายพาน แปลงดุมล้อนะคะ เบรกนอกวินหน้าแปด แล้วก็ใส่บังโคลนหล่อๆเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกสีเองนะคะ ลูกค้าสั่งจองไว้ทางช่องทางออนไลน์นะคะ แล้วก็สั่งให้ใส่บังโคลนนะคะ สีลูกค้าเลือกเองนะคะ บังโคลนนะคะ อันนี้ลูกค้าออนไลน์จากอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะคะอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จากร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ ร้านตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร โทรสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะสำหรับชุดนี้เสื้อ เอฟ ซี ดี จะราคาสูงหน่อยนะคะ เสื้อ เอฟ ซี ดี จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดานะคะ เซตนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะคะ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ